น้องแพรวพราวเพิ่นก็ได้ออกมาเว้าออกมาคุยเนาะออกมาเปิดใจเนาะออกมาเปิดใจในรายการของเป็นแขกรับเชิญของคุณตั๊กเนาะเพิ่นก็ได้ออกมาเว้าออกมาคุยซั้นเถาะให้แฟนคลับ FC คือคุณตั๊กนี่เพิ่นก็ได้มาสัมภาษณ์น้องแพรวพราวซั้นเถาะว่าเป็นจั่งใดในชีวิตที่ผ่านมาอิหยังผ่านมาจั่งซี้นะน้องแพรวพราวเพิ่นก็เว้าเรื่องชีวิตที่เพิ่นที่ผ่านมาก็คือในชีวิตที่ผ่านมาก็ลำบากมาอยู่แล้วเนาะมันก็บ่แม่นว่าสำบายมาก่อนสบายมาก่อนซั้นเถาะเพิ่นก็บ่คิดว่าสิมีไผให้โอกาสให้โอกาส ซึ่งเพิ่นก็มีกระแสดราม่าที่ดังที่นั่นที่สุดแล้วก็บ่คิดว่าแม่ตั๊กนี่สิมาให้โอกาสได้มาในรายการซั้นเถาะรายการเป็นแขกรับเชิญไลฟ์สตรีวิวสินค้าครั้งแรกของบอสแพรวหลังมีดราม่าขอบคุณแม่ตั๊กนะคะที่พี่ค่ะให้โอกาส คือแม่ตั๊กนี่เพิ่นก็ให้โอกาสน้องแพรวพราวซั้นเถาะเพิ่นบ่คิดว่าน้องแพรวพราวนี่ก็บ่คิดว่าเจ้าของสิมีโอกาสได้มาในรายการของแม่ตั๊กมาบ้านแม่ตั๊กประมาณนี้เนาะเพราะว่าเพิ่นก็เจอกระแสแบบรุนแรงมากสุดๆซั้นเถาะเพิ่นทางแม่ตั๊กนี่ก็บ่แม่นว่าเพิ่นเชิญแต่น้องแพรวเด้อจ้าเพิ่นก็บอกแล้วเพิ่นเชิญทั้งคู่เชิญบอสบิ๊กพร้อมเชิญน้องบิ๊กพร้อมแต่ว่าน้องบิ๊กเพิ่นบ่ว่างเดี๋ยวก็สิหาว่าแม่ตั๊กเข้าข้างพู้นเข้าข้างผู้นี้เพิ่นบ่ได้เข้าข้างไผคือเพิ่นก็เชิญทั้งคู่แต่ว่าน้องบิ๊กเพิ่นบ่ว่างน้องแพรวมาได้เพิ่นก็เลยนี่น้องแพรวเพิ่นก็เลยเว้าชีวิตที่ผ่านมาเป็นมาว่าชีวิตที่ผ่านมาเจอก็ว่าเจ้าของอะเจออันความลำคือความทุกข์อะทุกข์ใจคือความทุกข์ใจมากที่สุดในชีวิตแล้วก็คือแม่เสียแม่ไปแม่จากไปก็คิดว่ามันหนักสาหัสสากรรจ์แล้วซั้นเถาะเนาะก็บ่คิดว่าจิมาเจอดราม่าอันนี้อีกที่สาหัสสากรรจ์คักไปกว่านี้อีกซั้นเถาะมาฟังจากปากน้องแพรวเด้อจ้ะ
ว่าสมมติว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่มีแม่แล้วแม่ตายจากเราไปเราจะรู้สึกเสียใจขนาดไหนแต่วันนั้นก็มาถึง
คือแม่ คือแม่เป็นคนสุดท้ายในชีวิตเลย
ใช่ค่ะ
แล้วคุณพ่อคะ
คุณพ่อยังอยู่ค่ะ
อ๋อคุณพ่อยังอยู่แต่วันที่คุณแม่ไปก็คือหนักหนาสาหัสแล้ว
ใช่ค่ะ ก็คือชีวิตเราตั้งแต่เด็กคือเราอยู่กับพ่อกับแม่แต่เราสนิทกับแม่มากมีอะไรทุกอย่างคือคุยกับแม่
กับแม่มากกว่า
แล้วก็คือตอนนั้นก็คือผ่านจุดที่ว่าคือหนูท้อง อ่ะ9 เดือนจะ10 เดือนจะคลอด
ลูกสาวคนแรกหรือว่าคนชุดที่สองอ๋อ
คนแรกค่ะ คนแรกคือวันนั้นเผาแม่ แล้วก็ไปแสดงกลางคืนไปแสดง
อืม เผาปุ๊บขึ้นเวทีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ คือวันนั้น้เผาแม่คือเรารับงานไหมคะเรา
โอ ต้องแข็งแกร่งแค่ไหนอ่ะ
ใช่ค่ะคือวันจำได้ว่าวันนั้นวันที่17 ตุลาคม
อืม
17 ตุลาคมเป็นวันที่เผาแม่
อืม
ทำพิธีแล้วกลางคืนไปรำ แล้ววันที่17ไปนอนแอดมิดโรงพยาบาลเพื่อที่จะเตรียมคลอด
โอ
เตรียมคล้อดน้องนาริตะคือลูกคนแรก
อืมคุณลูกสาวคนแรก
ใช่ค่ะ แล้วน้องก็คลอดวันที่19 ตุลา
อืม
ค่ะ และหลังจากนั้นคือเราก็คลอดได้6 วันก็ทำงาน ขึ้นเวที
แข็งแกร่งมาก
เพราะว่ามันคือเรารับงานไปแล้วมันคือมันต้องไป
คือยังไงก็รับเงินลูกค้ามาแล้วถ้าไม่ไปคือเสียคือมีที่เรานะเสีย
ใช่ค่ะแต่เจ้าภาพก็น่ารักไม่เป็นไรนะแพรพาร้องแค่สองสามเพลงก็ได้ แต่ว่าเราก็เต็มที่
เอาจริงๆนะในตอนนั้นอะสภาพจิตใจอะคนแม่เสียหรืออะไรเงี้ย
โอ้
คือตักยายเสียเมื่อปีแล้วอะมันจะเป็นจะตายเลยมันทำอะไรไม่ได้เพราะเขาเลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กไงมันรู้สึกเหมือนฟ้าถล่มแบบ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่
มันไม่ไหวจริงๆอะข้างในมันดาวไปหมดแล้วเอาจริงว่าเอาความรู้สึกไหนไปขึ้นเวที
ใช่ค่ะ คือไม่รู้เหมือนร่างกายเรามันล่องลอยไปหมดล่องลอยไปหมดคือ มันไม่รู้จะทำยังไง แต่คือหน้าที่ เราก็ต้องนั่นคือมันคือหน้าที่ค่ะ เราต้องทำ
มันตัดตรงนี้ไว้ก่อนความเสียใจคือวางไว้ก่อน
ใช่ค่ะ คือความเสียใจ
ไปทำหน้าที่ตัวเองก่อน
ใช่ค่ะ ต้องทำหน้าที่แล้วขึ้นเวทีคือน้ำตายังไหลอยู่เลย แต่ก็ต้องร้องต้องรำต้องยิ้มให้คนดูอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเสร็จงานก็คือเก็บกระเป๋าเข้าแอดมิดโรงพยาบาลเพื่อที่จะเตรียมคลอดลูกคนแรก
อืม
แล้วก็ ลูกออกมา คือความเสียใจมันยังเต็มเปี่ยมอยู่ แล้วเราเห็นหน้าลูกคนแรกคือร้องไห้ ไม่รู้ดีใจหรือเสียใจไม่รู้มันคิดอะไรไม่ออกแต่ว่า
คือเพิ่งเสียคุณแม่ไปด้วยแล้วได้ลูกมาด้วยมันแบบความรู้สึกมันอาจจะสับสนอยู่ตอนนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะหนูคิดแค่ว่าเนี่ยแหละคือตัวแทนแม่ นี่นะคือแม่ฉันลูกที่ออกมานั่นคือแม่ฉันนี่แหละ
อืม
มันคิดแบบนั้นมันก็เลยอยู่ได้แล้วก็คิดบวกบวกบวกมาตลอด แต่แน่นอนว่าก็คือบางทีเราหลอกตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือให้นมลูกลูกกินนมแล้วน้ำตาไหล
อืม
น้ำตาไหล แล้วตอนนั้นคือชีวิตเราไม่มีอะไรที่จะเลวร้ายไปกว่านั้นแล้ว แล้วก็จะมาเจอดราม่าครั้งนี้คือเป็นเรื่องร้ายที่สุดในชีวิต ในเรื่องของโซเชียล
โดนคอมเมนต์เยอะ
ค่ะ ใช่ และเราก็เชื่อเลยว่าถ้าเราเปิดโทรศัพท์ปุ๊บนี้เราเลื่อนไปแพรวพราวแพรวพราวเต็มไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยเต็มข่าวคือเราปิดโทรศัพท์
เต็มข่าวไปหมดเลย 4-5 วันคือเต็มหน้าฟีดไปหมดเลย
ใช่ค่ะ เราเลื่อนดูเหมือนเราอยากโพสต์
เอา
เราจะโพสต์งานคือมันมีงานไงพี่เข้าใจไหมว่า
มันต้องโพสต์งานว่าต้องไปแสดงที่นี่
ใช่ แล้วพอเราโพสต์ปั๊บ
ที่นี่ คอมเมนต์
คอมเมนต์มาเลยค่ะ คิดเลยว่าหนูจะทำยังไงต่อ
อ่า
มันต้องแบบไปไม่เป็นละ
แต่หนูคิดในใจว่าหนูยกมือใส่หัวว่า ขอให้สิ่งที่เราเคยทำดีมา ความดีที่เราเคยทำมา หนูไม่เคยเบียดเบียนใครไม่เคยเอาเปรียบใคร
อืม
หนูเผื่อแผ่คนมาตลอด แต่คนเรามันผิดพลาดได้ มันไม่มีใครดี 100%หนูคิดว่าหนูขอให้ความดีที่หนูทำมา
ใช่
แล้วก็แม่เทพที่หนูรัก
คือคุณแม่ที่จากไปแล้ว
เป็นเกราะคุ้มครองหนูอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลย <laughs> มันจะร้องไห้
เข้าใจนะ เข้าใจเพราะนี่โดนดราม่าครั้งล่าสุดก็โดนด่าทั้งประเทศเหมือนกัน
ค่ะ
ได้เห็นดราม่าใช่ไหม
ค่ะ
ที่เจแมนมา นี่ก็โดนด่าทั้งประเทศเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเลื่อนคอมเมนต์ไปอ่ะ ใน TikTok มีแต่คนด่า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 
ใช่มีแต่คนด่า
มีแต่คนด่าก็เลยแบบ อะไร
คนเฮาเนาะชีวิตคนเฮามันก็เนาะอย่าว่ากันบ่ได้เนาะเหรียญมันมีสองด้าน
ด่า มีแต่คนด่าก็เลยแบบ อะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย คือเขาแบบไม่ได้รู้ลึกๆจริง ๆ แต่เหมือนเขาด่าเราไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ย
จากรายงานทางวิทยาศาสตร์พบว่าปี 2070
คนบ่รู้ลึกจริงๆก็ด่าๆๆเขาไว้อย่างเดียวนั่นล่ะมนุษย์น่ะบ่ได้คิดพ้อหยังดอกคิดว่าแต่ด่าเขาอย่างเดียว
จากรายงานทางวิทยาศาสตร์พบว่าปี 2070 โลกจะร้
ด่าอย่างเดียว บ่ได้มองด้านดีดอกน้องแพรวพราวนี่ก็มาเจอดราม่าหนักสุด
อนเกินกว่ามนุษย์จะอยู่อาศัย
อันนี้ล่ะ ตอนนี้ล่ะ
ร้อนเกินกว่ามนุษย์จะอยู่อาศัย คน Gen X เท่านั้นที่จะช่วยโลกใบนี้ได้
สุดยอดเลยเนาะคนเฮานี่ นั่นล่ะหลายพ่อพันแม่ก็เลยแตกต่างกันออกไปคือ หายากที่คนที่เข้าใจในจุดๆนี้เนาะ
ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูต้องแสดงไงแล้วหนูต้องร้องเพลง
แต่แพรวพราวนี่ก็เก่งนะ
ลึกๆจริง ๆ แต่เหมือนเขาด่าเราไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่หนูต้องแสดงไงแล้วหนูต้องร้องเพลง
อ่า อีก100ชีวิตเอาอะไรกินอ่ะ
อ่า
เคยอันนี้คืออยู่ในหัวใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะคือมันอยู่ในหัวเลยวันนั้นคนจัดงานโพสต์งาน
อืม
วันนี้แพรวพราวแสงทองนะอยู่ตลาดกินซ่ารังสิตวันนั้นแล้วหนู
อ่า
เห็นแล้วบ่
ก็ไปดูคอมเมนต์ ไม่ดูแล้วว่าจะไปแต่ไม่ไปแล้ว
มัน
อะไรเงี้ย
มันบั่นทอนเนาะ
หนูทีเนี้ยหนูรู้สึกว่าอุ้ยตายแล้วคนที่จ้างเราเขาต้องขาดทุนแน่ๆเลย คงไม่มีใครไปดูเราแน่ๆแล้วงานที่เรารับไว้คือมันยังไงมันต้องโดนยกเลิกหนูคิดว่าน่าจะ
อืม
70%ที่จะโดนยกเลิกอันนั้นคือความคิดของหนูเพราะว่ามันแรงมาก
อืม ในใจที่ตอนนั้นรู้สึกใจเสียไหม
โอ้หนูรู้สึกว่าหนูอยู่ได้นะพี่หนูอยู่ได้
อืม
หนูอยู่ได้แต่แล้วทีมงานทุกคนล่ะเขาจะอยู่ยังไง
อืม
เหมือนหนูเป็นทำให้ทุกคนต้องตกงานหรือเปล่าทำให้คนจัดงาน
โทษตัวเองแบบ
โทษค่ะโทษตัวเองคือนั่งคุยกับตัวเองว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงดีในเมื่อเรื่องมันเกิดแล้วเรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้
โทษตัวเองเลยใช่ไหม อืม
มันได้เกิดขึ้นแล้วคือเราแก้ไขอะไรไม่ได้อันดับแรกคือหนูต้องตั้งสติ หนูต้องมีสติแล้วหนูต้องคุมสติตัวเองให้อยู่ถ้าหนูไปอ่านคอมเมนต์เยอะสติมันจะแตก
ใช่ใช่
หนูก็เลยหนูไม่อ่านดีกว่าหนูไม่อ่านหนูไม่อ่านไม่อ่านเลื่อนไปคือบอกตัวเองว่าหยุดแล้วก็ปิดโทรศัพท์
อืม
แล้วก็นอนคิดคิดคิดคือมันมาแบบไม่รู้เราจะทำยังไงดีนะตอนนั้น
อืม
แต่หนูต้องขอบคุณ
เป็นห่วงที่สุดคือวงกับพนักงาน
ใช่ค่ะ ใช่แล้วพอโทรหาลูกก็คือโอ้เห็นหน้าลูกคือ ร้องไห้อย่างเดียว
อืม
แต่หนูก็ต้องขอบคุณ แรง support จาก FC แฟนคลับทุกคนที่ยังเชื่อมั่นยังเชื่อมั่น
อืม มาให้กำลังใจ
ยังเชื่อมั่นในตัว
เยอะมากเลยค่ะมีแต่คนให้กำลังใจ
หนูว่า
เนี่ยมีแต่คนให้กำลังใจหมดเลยไม่มีคอมเมนต์อะไรที่ไม่ดีเลยนะคะตอนเนี้ย
<laughs> ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เห็นแล้วเนาะ ทุกคนก็สิได้เห็นแล้วเนาะว่าความเชื่อมั่น ความที่ว่ายกมืออธิษฐานถึงแม่ ความมีบุญกุศลเคยสร้างมา ก็ช่วยผลักดันให้น้องแพรวพราวผ่านพ้นวิกฤตได้ นี่ล่ะคือพลังอันยิ่งใหญ่ พลังของลูกก็เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ เฮ็ดให้ก้าวเดินต่อไปได้เนาะมื้อนี้ก็มาขอเป็นกำลังใจให้แพรวพราว น้องแพรวพราวเฮงๆ ปังๆ สู้ๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า